ห่อแหนม มาเบิ่ง มาเบิ่งว่าสิเป็นแหนมอีหยัง แหนม อันนี้แหนมเนื้อเด้อค่ะ หนังยางสีแดงสิเป็นแหนมเนื้อ สีเหลืองสิเป็นแหนมหมูนะคะ กินดิบเด้อค่ะ ผู้ใดบ่กินดิบก็เอาไปย่างสุกคือเก่า แต่ว่าแม่โรสมักกิน มักกินดิบ มีใบตองจักชั้น หนึ่ง สอง สาม <laughs> สามชั้นค่ะ แหนมเนื้อ อันนี้แหนมเนื้อเด้อค่ะเด้อ อันนี้จะเป็นแหนมหมูนะคะ ขออนุญาตแกะเด้อ จักคราว เท่าเดิมห่อละ 10 บาทเด้อค่ะทุกคน อันนี้แหนมหมู มีทั้งเบิดหนึ่ง สอง สามค่ะ อันนี้สิหนาแหน่จักหน่อย อันนี้ใบตอง อันนี้หนาแหน่จักหน่อย ทั้งเบิดสามชั้น สามชั้นบางๆ แกะแต่ส่ำพอดีกินก่อนเด้อค่ะ โอ้ย ทิชชู่ ทิชชู่เหี่ย มา มาค่ะ มาที่นี่ ลูกโดด ใส่บักพริกเป็นสวน มาค่ะ มา แล้วก็สิมีอันกระเทียมเด้อค่ะ เอ้ย กับหอมแดง บ่มีกระเทียม แซ่บคือเก่าเนาะ มา มาพี่น้อง กินแซ่บๆนำกัน โอ้ย ข้าวเหนียวจริงๆนะนี่ ขอเป็นแหนมเนื้อก่อนเด้อ มักกินแหนมเนื้อ มา หอมแดง กำลังพอดีกิน คันมีกระเทียมนี่ อู้ เลิศเลย เป็นหอมแดงแทน แซ่บคือเก่า อันนี้แหนมหมู ซื้อมาห้าห่อ เพิ่นมีอยู่ห้าห่อ ข้าวเหนียวเหนียว มากินแซ่บๆนำกันนะคะ ส้มหมูก็แซ่บ มีพี่น้องถามว่า กินบักพริกนี่เผ็ดบ่ เผ็ดอยู่เด้อค่ะ พริกเนาะ พริกมันก็ต้องมีความเผ็ด แต่ว่ามันเป็นบักพริกอ่อน มันก็แฮ่งสิบ่เผ็ดหลาย อยากกินบักพริกนี่ไหมคะ บักพริกคือยังนำบ้านเฮาไหม หน่วยอ่อนๆ เนี่ย หน่วยจั่งซี้ หน่วยอ่อนๆ ยาวๆ คือยังเห็นหลายช่องเขาเจ้ากินอะ มันสิเป็นบักพริกอิหยังแบบ คือจั่งบักพริกอันกะเหรี่ยงแหม แต่ว่ามันยาวๆ แหม เขาเอิ้นบักพริกอิหยังนั่นล่ะ อยากกินบักพริกอันนั้นน่ะ แต่ว่าแถวรถอยู่มันมีแต่จั่งซี้ ไปหาเบิ่งตลาดแล้วบ่มี เอาอีกจักห่อนะ เหลือข้าวอยู่สองคำ <laughs> เริ่มเผ็ดแล้วนะคะทุกคน เผ็ดอยู่เด้อ ไผว่าบ่เผ็ด คำละครึ่งเนาะค่ะเนาะ ตัดเข้าไป เดี๋ยว ข้าวเหนียว คำสุดท้าย